โอ้งามนี่มวยเกี้ยเอาเด้อน่ะ
อิหยังอิหยังอิหยัง
เห็ดค่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันอีกค่ะมึงดู
โอ้
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับแต่บ้าวดำครับ
กับสาวหมวยมาลุยอีกมือหนึ่ง มือนี้คนหลายหลายมาพ่อเห็ดหนาหัวมูแรกค่ะ
แล้วพอไอ้ซีพามาพอดี
FC เพิ่นพามาดอนนี่ ต้องหาเห็ดซอยอีกคุณเนี่ยไป มา ได้เล่นเห็ดอีกละอยากเอานี่ใส่ไปทั้งใบตองอยู่ คันเอานี่ไว้ลุมบ่ได้นี่นะบัง
เอานี่ไปถึงพอดีแล้วเอาตามไม่ไปรถ
เนาะ เลี้ยงเห็ดอีกแล้วพี่น้องไม่ได้เก็บเห็ดน้ำเพิ่นดอกสองคนเนี่ย เลี้ยงแต่เห็ด ไปค่ะไปเลาะเบิ้งเห็ดเราจะเลี้ยงเห็ดกันเต็มผู้รู้แล้วล่ะอันกระต้าหนึ่ง อีกกระต้าหนึ่งเขาค่อยไปหาตื้มอีก คันเอานี่ไว้ลุมนี่มุนเอเล่
บ่ได้เอาถุงลงมานั่งหวะ
อันหน้าถุงมาใส่เห็ดค่าคุณ
คือฟงดงฟงดง
งามกระดอหน้าอ่อนรู้พี่น้อง มันไก่พอดีนั่งพักเมื่อย นั่งอันหยังบ่แม่พักเมื่อยน้ำแล้วก็นั่งอันหยังก็
เลี้ยงเห็ด
เลี้ยงเห็ดไหมเพราะว่ากระตาหนึ่งสวดๆเลยได้พี่น้องมันนะ
เด้พี่น้อง ตานี่สวดๆแล้วครับ
สวดจนพูนละเด้อบัดนี้เด้อ
ไปหาอีกครับ
เห็ดเฮียเด้อเถอะ เฮียกระดาษข่อยไว้ เต็มดอน อันข่อยบ่เมื่อยข่อยสิเมื่อแวะเอาอยู่หม่องแก่ถนนให้อยู่ดอนนั้นแม่นเห็ดอันนี้หมด อย่ามาต้ม ปูรูอยู่ดอกนึง ขาวปูรูพี่น้อง เห็ดอันนี้มันกรอบเด้บ่คือเห็ดท่านั่น
เห็ดยังไงเหรอ
เห็ดทานจังว่าเห็ดทานนะ
โอ้
คุณนะ น้ำกระดอก
น้ำ
ต้นไก่
ค่อยหาไปเอา ใบไม้มันสูงเหลืออยู่
เสียดายเนาะดอนนี่น่ะ
มึงมาเบิ่งอยู่นี่ตื้นขาปาก
พี่น้อง ดูพุ่นนะงามกระดอกกระเดือ
งาม นี่อยู่หมกกระตาเฮติงเลย ดอกจีม
มันปีนเหยียบเต็มมา
ดอกงามตัวนี้
ไม่ไกลจะเอาอยู่บ่หรือเจ้าท่วงซื่อๆ หันเจ้าบ่ท่วงก็จะเอา เห็ดขาวน่ะ
ดอกนี่ค่ะ
โอ้ เห็ดขาวหันละเห็ดข้าหันละ เจ้าท่วงซื่อๆบอกข่อยว่าน่ะ
นุ่มๆจะเป็นนั่นเนาะ
นุ่มมัน ใบไม้สูงบ่เป็นหยัง เออขอสิว่าบ่เห็ดดอนนี่มันเป็นเสื้อ
ดอกงาม เห็นหน้าเขียว
หน้าเขียวหูโอ้ยเสียดายเนาะ ตอนนี้นะพี่น้อง
ดอกก็ นี่ได้ไหมหนู
มีแต่เห็ดงามๆแต่ว่าเพิ่นอยากไปทางแว ว่าสิลามมาพี่อยู่สั่น มาแล้วตัว
เดินตาหนาเขาเนาะตี
หาไปกิน
ที่จริงมูนี่ของข่อยได้สาว ตีกันแล้วเด้อพี่น้อง ล่าสุดตีกันในป่าเห็ดค่ะ
โอ้ยแล้วอันเพิ่นเคลียร์ถิ่มไว้น่ะกูด่ะ
คนตีกัน
หาเฮ็ดกัน
โอ้ดอกงามดีเนาะ
กบใหม่
ไป งามพุ่น
คุณบุ้มบ่พอที่มันงามนึงตาย คุณบุ้มงามนะ
พี่น้องมาซอยข่อยนะ เห็ดกระดาษเขาจะไปต้มไว้ ต้มไปดีๆเลย
เอาหักครับ ไป
ดีๆโอ้ ต้มเลยไปต้ม โอ้ยผ้าเหลืองต้นมวย เห็นปะ
ไป
ผ้าเหลืองนะ
สวยเลย
ทานน้อยเฮาเนี่ย แต่ว่าดอกงาม ผ้าขาวมันบ่ ไม้ข่อยโลด
กี่แบง
ข่อยเอา
นี่
แล้วเป็นผู้เดียวที่เอาเห็ดอันนี้ เขาจะไปเทไปรถแล้วเขาจะลงเมาอีกก็ได้
ต้องเป็น
มันไหลไหมสูงจังวะ
อย่ามาแถวนี้
เด้เอาดอกนี้ก็มา
พยายามเสริมยากค่ะเลยเขาลบกองไว้กองไว้นะ
โอ้ยตกบ่ขึ้น
งามอยู่นี่โอ้งามงาม
มูมัน มูหามูเนี่ยพี่น้อง
เรียโบราณตัวนี้
เหลืออีหลีแล้ว
สมพงษ์กับสาวสมแล้วก็มีจากสาวสม
เออ
อืม
แต่ว่าเจ้าก็ที่ถือมีดก่อน
นี่ดอกนึงครับนี่ดิข้างหลังข้างหลังไปไหมสองดอก
บ่เอา
สองดอกบ้านกัน
เอาหมวยมาสมพงกับข่อย มาอยู่ใกล้กันละหมานติหมวย หาน้ำมูนี่ก่อนเฮาเห็ดออกอยู่
ตรงออกเนี่ยเถอะ
มันหิน เป็นหินเด้
อืม
คือตะทานน้อย
อืม
โอ้ยอย่ามาพอตอนจูมนี้ เห็ดหนาหมุมนี่นะ เนี่ยนี่เห็ดหนาหมุมเนี่ยพี่น้อง
ดิสอง
ลืมเอามาใส่กระตาเถอะ
เดี๋ยวกูตายอยู่นี่
กูหนาว เท่าเมดไม่ไกล
หันแล้ว
พี่ดิ
แต่ว่าอายุแล้วคือนางอยู่นี่โดนเติบล่ะ
นี่อีกดอกนึงก็นี่กัน
ก็เห็นแล้วน่ะ
ไปครับ
แข็งดีนี่ล่ะ นี่อย่างแม่ เออ มันอ่อนโพด
ดินครับสองสามดอกงามงาม เงาเนี่ย
เห็นนาเลขาไงกูน่ะ
จักดอก
สาม
โอ้ บ่ได้วะ
ดอกนึง
โอ้ได้ทันเสียดอกหนึง
ไปญาติเขาญาติเขา
สักดอก
หนังหนามวยหนังหนามวยซะ
ใครอยู่มาหนังหนาเหลี่ยม
หนังหนามวยคือว่างานได้เอาน้ำเนี่ยโอ้ยหมดแล้วหนังหนามวยคือบ่
โอ้เฮ็ดงานเฮ็ดหน้ามุมหน้าม้อมยังก็
หน้ามุมไง
เอางานกันอีกแล้วเอา
ปลานี่นะ
หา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 ครับหา
หนาวเต็มกระตาบ้างเนี่ยพูดน่ะ
โอ้เป็นเพิงเลยมานี่
พูดน่ะ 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 อันนี้เห็ดทานบ้านเฮาเนี่ยค่ะทานน้อย พูดน่ะลามไปพูดอีกลามไปใส่บุ บัดนี้ไปพ่อเห็ดงามๆได้เอาทิมนี่ปะเนี่ย <laughs> เต่งมันลงไปแล้วได้ไหมไกล
เราส่งมาจากตามาเนี่ย
สองคือเก้าแล้ว หน้ามุมหน้าเมา แต่ว่าอันเห็ดพวกนี้ออกเป็นตระกูลนี่เนี่ยเมาโอ้อยากมาพอตอนนุ่มๆเด้ หลายอยู่
แข็งดี
เนี่ยสิหาโซนเนี่ยมวยเขาได้เห็ดทานไง โอ้เอาไปหนึ่งเด้อพี่น้องนะ ไปหนึ่ง เห็ดทานนี่ล่างให้สะอาดเท่ากันคือเก่า เท่ากันนั่นก็ เพิ่นบ่เก็บดอกบ้านอื่นนะ อย่า มือนี่พี่น้อง ต้นเซิงต้นสร้างอยู่ค่ะ
โอ้ดังไหนกับมี
มันรู้ มันไม่ได้เคลียร์อีกที่เนี่ย
พูดได้ทางไหนพูดได้ ดอกงาม
เดี๋ยวตัดขาก็ได้
สาม
นั่นว่าละตัว มันไม่ได้เคลียร์ แต่ดอกนี้เนี่ย ว่ามันเป็นเพิงไปพุ่นบ่เนี่ยบัม
โอ้ดอกงามอยู่ดิ
เท่าหมด
นี่นะ
มันเท้า
นี่กูแข่งไม่แล้ว
เอฟซีมันอันเก็บซอยค่ะบุญหามดู เก็บซอย
มีพี่มัน
เอฟซีทาบอค่ะพี่แดง
พี่แดงทาบอครับ รอบหน้าเรา
ขอบคุณค่ะโอ้พี่
โอ้งาม
บ้านมันหนูเพิ่นกินอยู่เพราะว่าเอาไปล่าง เอาไปล่างดีๆแล้วหนึ่ง หนึ่งไว้
โอ้ย
มันไก่โอ้ยเคี้ยวไปใส่กับเมียนหมด
โอ้แต่มาดอนนี้เราได้เห็ดเลยเนาะ
ได้บ่งามนี่
เราได้บ่งามแล้วบ้าน
โอ้อะไรบ่งามเนี่ยพุ่นนะโอ้เห็ดเรานี่เห็ดนั่นแซ่บ
บ้านเพิ่นมันอันต้องขายเห็ดสั้นๆเด้
พุ่นเราอยู่บนเก้าอยู่นะมุมเนาะ
อยู่เทิงหันซ้ายเถิมหันแฮนด้วย
หมูงามเนาะ
พอดี
นี่เพิ่นบอก
เฮ้ยตีดกันกับขา
กูแข่งสองมันนี่กบหน้าหลัง
เราอันนั้นกันเด้อค่ะ
เซลกันครับ
เราเซลกันเด้อพี่น้องมาน้ำกันนี่ล่ะ อันล่ะเท่าเมิดไม่ไกล
งามนี่เนาะ
นี่เลือกเอา โอ้ย หักซ้ำดอก เทียบลงมัน บ่เฮ็ดทานนี่นะเท่าเมิด
งาม เต็มเลย
โอ้
นี่ใช้ใบไม้ใช่ไหม
เอา
เตียนบ่
ถือต่อแล้วบัดนี้ โอ้ยเขาคือประมาดอนนี้ก่อน โอ้ย เขาคือประมาดอนนี้ก่อนเมื่อวานนี่น่ะเนาะ
คุณ
โอ้ มึงดูพี่น้อง
เฮ้ย หนู
หันลากขันห้อง ขันห้องน่ะอยากมาหากันรถดิ
ด่ากับปัญญายังเห็นอยู่ตี
<laughs> บามบันนี้เขาต้องเล่นสูตรเงียบเด้อบัดนี้เด้อ เขาต้องเล่นสูตรเงียบ นี่พี่น้องเมื่อก้อนเห็ดเขียว มันก็ได้ปนกันขายเห็ดหน้าเขียวนี่ คนจะมัก นะ
เขียวกับน้ำม่วงเนาะ
นี่เลย
บามไปมัดให้เราไปบาม
นี่เลยดีสองสามดอก
ไปมัดให้เราก็โอ้เหยียบไป
เยี่ยมยัง
ตาย
เห็ด
ท่าน
นี่สวย
รอบหน้า มาดอนนี่เฮา มาหมองหกๆนี่แหละเนาะมวยเนาะ
ไม่กับฟังพี่น้องดอกงามเลยครับ นี่
อันนี้ค่าเนี่ย โอ้ยติ่งดอกหนึงบ้าง
ตีเห็ดยัง
บึดหนึง
เห็ดขามุนละ
โอ้ ตายคันบ่ทอหนังเหนียวเนี่ย ตายแล้วนี่เด้อ ต้องได้ขนออกนะ มาเก็บไหมอ่ะ เอาเมาเห็ดอันนี้เอฟซีบอกว่าถึงมาหาเก็บเห็ดอันนี้ล่ะ เพิ่นเนี่ยเพิ่นมาหลายเนาะ เพิ่นมาหลายแล้วบัดนี้อันหยังก็มันขาวเต็มป่าอยู่เพิ่นว่าน่ะ ผู้ใดก็บอก
คุณบอกว่า
บัดนี้เฮา มันก็ เฮาไปต้มน้ำออกแล้วบัดนี้พี่น้อง เนี่ย ไปต้มน้ำออกมันปะ ต้มจืดๆเลยต้มสุกๆมันก็บ่เปื่อย แล้วมาล้างน้ำแล้วก็ต้ม แกงใส่บวบหอมบัดเนี่ยค่ะโอ้ ค่ะเบิ่ง นี่สี กระดอกกระเดือบำ เอาแล้วพี่น้องนะ หอดมือน้ำขาวออก เก็บ มาต้องกวงไก่ พี่น้อง หลายกระดอกกระเดือนี่จะดอกงามมาเบิ่ง
งาม
เดี๋ยวเอาดอกนี้แข็งงามๆอย่า ล้านมาเรียบร้อยเลย ดอกเดี๋ยวบ่เห็นกับว่าเอา ดอกได้เห็นเอาอย่า เนียนหมด
ไป นี่
พูดอ่ะ มันเหยียบอีกเถอะ
งามนี่
เหกออกป่ะเนี่ยเนาะงานใหญ่ป่ะ
อันนี้นี่
เนี่ย
นี่ฟงไว้นะ
ไป ท่านหน่อย นี่ทานใหญ่มีดอกหนึ่ง สองดอกอยู่พี่น้องเอ้ยเหลือเพิ่นค่ะหน้าอ่อนสมบูรณ์ดีปะ โอ้เพิ่นเคี่ยวเห็ดนี่จังวะเนี่ย กันมาใกล้ๆกันสาวฮะ
หนัง
นี่แหละผู้ใดมักให้บ้านเพิ่นจะขึ้นดอนแบบนี้เพราะว่าเพิ่นมาหาเห็ดอันนี้โดยตรงเห็ดทานเพิ่นขายบ่ได้เด้ บ้านเขาขาย ได้มัน
ใส่ของเธอเลยนะ
เห็ดนาอ่อน เห็ดพวกนี้กะเห็ดนาหัวดอกบ่สีสันสวยดอกค่ะแต่ว่ามันแข็งดีเท่ามากก็ได้เปื่อยเนาะบ่เนาะ ดูพี่น้อง งาม
แล้วงู
ใส่
ดอกหนึ่ง
โอ้หาทางออกไปรถเอาเห็ดไปไว้ก่อนพี่น้อง เห็ดหยังสารพัดบอกว่าถึกว่าจะได้เห็ดหยังหลายเข้ากันก็ลูกด้วยกันค่ะ นั่นเห็นปะ
เห็ดก้อป่ะ เห็ดก้อป่ะ
เห็ดคอยหั่นน่ะ เด้ดอกเงี้ยเงี้ยอีหลี
เห็ดหยัง
เห็ดหน้าเขียวมันเด้ เนี่ยในหูดังออกไปทางไหน
ออกไปพี่เอาพี่
ไปก็ รับไปพูดค่ะ
พี่พี่พี่ ไปขึ้นสูงสูงสูง ไป ไป เป็นไง มันสองตา
ได้เห็นลูกนี้กับสิ่งที่นั่น
ยัง
โอ้จุมูกต้นหน่ะมวยกระจายเด้น่ะ
อีกดอก สอง
เด้ ขันเข่าอันเนี้ยตาเต็มก็จะไปเทให้ใส่ตาซักผ้าข่อยพูดนะโอ้มูนึง ตาซักผ้าข่อยก็เอาอันมือนี่น่ะมึงดูอยู่ดีๆน่ะเอาลงสะบำมันอันกระต้าหลายสั้น มันสั้นใส่กระต้าซักผ้าไปได้อยู่ มันสิเทกระยานเห็ดมุน โอ้พี่น้องมือลูกค้าที่ได้เอาเห็ดไปลำเลียงไปรถก่อนเห็ดเหียสะเหียซอยมาแล้วทางแล้วบัดนี้มันหล่นเนาะค่ะคุณน่ะ สารพัดเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เสียงกรีดกราดดีป่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดย่อท้อใส่กันเลยเนี่ย อ๋อ กอแดงพุทธนา อ๋อ สะพอเพิ่นหาวกว่าหมู่เนาะค่ะ เอาละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวดาสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ มึงดูค่ะ พุ้นนะ แม่มาแม่เร็ว
โอ้ ของแม่ โอ้ ของแม่
หาเราหามซอยกัน
โอ้
เสียนน่ะ
ไปครับ
เสียนย่างภูเขาเป็นได มื้อแลงนอนบ่ฟื้นแน่นอน